ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຮອດເວລາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ เมนูอาหารสำหรับการฉลองวันเกิดบ่าวสุกมื้อนี้พี่น้อง มีปิ้งปลา มีหยังก็เอิ้นหยังหมูนี่
ตามน่ะเนี่ย
เมียงเมียงหมูสามชั้นพี่น้องเลยกะกุ้งเนาะอาหารทะเลเฮาเด้กุ้งจานหนึง ฉลองกันมื้อนี้พี่น้อง
แล้วมาเรียนที่เราสิบ่มีไผเค้กอะ
อัน มีหมู่คู่สิมากันหลายคนอยู่เนาะ มีคนมาแน่ก็มีครูจอย มีเอื้อลาด มีสาวน้อย มีไอ้คำแสง
สบายดีเด้อพี่น้อง
แล้วก็เด็กกระโปกทีมงานต่างหลางพี่น้อง
เรียกกระโปรงว่าดิ ไม่เรียกกระโปรงแล้วล่ะ
<laughs> มื้อนี้จะพากันกินข้าวแลงพี่น้องแซ่บๆอยู่พุ่นละอยู่เดินพุ่นเนาะ แต่จักหน่อยนี่แหละยังสาวตีบกับน้องปลาเพิ่นยังไปอาบน้ำอยู่พี่น้องจักหน่อยเพิ่นมา แล้วเราก็สิตรงสิเตรียมของ กินข้าวแลงแซ่บๆมื้อนี้เอื้อยเนาะเป็นคนเฮ็ดกับสาวตีบกับอีแม่กับน้องปลา
เตรียมจะเว้นบ่
เออเตรียมบางค่ำนี่นะบางสี่ห้าโมงนี่ มา เดี๋ยวเสียเอาต่อ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครมาบ้างโอ้กล่องขอกับพี่น้องไอ้มั่วครับ
ใครใคร
โอ้สายป่านคือยิบก่อนแขกเลย จะพายิบจะพายิบจะพายิบอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง
ตักเลยเนาะ
ปิ้งปลาเนาะ เมนูอาหารมื้อนี้พี่น้อง แซ่บครับ มีอาหารทะเลแน่ มีอะไรแน่ปันกันกินเนาะ อิ่มแน่นอนพี่น้อง ฉลองวันเกิดเล็กๆน้อยๆพี่น้องคันเฮาบ่เฮ็ดมันก็ เงียบเหงาพี่น้องสร้างสีสันให้ชีวิตตัวเองนำเนาะ มันจั่งม่วน เพื่อเฮาเฮ็ดจั่งซี้ก็อั่นหมู่คู่ก็ได้มา ร่วมโตกันครอบครัวก็ได้กินข้าวนำกันมันก็ม่วนเป็นมื้อที่ม่วนอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็เป็นมื้อพิเศษ
ความอบอุ่นขึ้นเนาะคือ
อืม
เป็นมือเงียบ
คือ อ่า
เออแต่ละมื้อมันเงียบ สร้างอันนี้ขึ้น
สร้างความรัก
เฮาสร้างเฮ็ดเอา
สร้างความรักความแพงให้ใกล้ชิด
หมู่คู่ก็มา เฮาก็อันนี้ฮักแพงกันขึ้นกว่าเก่าพี่น้องได้มายามกัน คันบ่ผู้ใดก็บ่เฮ็ดผู้ใดก็บ่เฮ็ดก็เลยบ่ได้ไปมาหาสู่กันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิเอาไปเตรียมอยู่พุ่นเนาะ
เห็นแต่เขาเฮ็ดในคลิปพันหมูสับพันหมูอันนี้ต้ม
เออ แซ่บหลายเอามากินกับน้ำ
เมนูอยู่ห่านเก่าก็สิเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้แล้วจะบ่ผ่าน
น้ำจิ้มซีฟู้ด โธ่เด็กๆสามคนสวัสดีจ้าสบายดี
ป่าลูก
สายปานน้องน้ำคิงน้องนิ้วพี่น้อง
น้องน้อยนี่ดี
<laughs> น้องน้อย
สวัสดีค่ะ
เฒ่าแล้วน้อย
ไปคุณได้ลูก
<laughs> เอาสิกินอยู่กลางเดินจังซี่เนาะพี่น้องกินอยู่พื้นเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศจะดีดีเนาะเย็นเย็น
ปูสาดกินเนาะ
เรือบ่จาง พอแล้วเนาะ
กินแนวเนี่ยมันจังแซ่บพี่น้องมันจังอบอุ่นนั่งล้อมวงกันเลยเนาะ
มันจะเอาอยู่ในจาน ผู้ที่สูตรผู้ใดนะสูตรเนาะ
นั่งล้อมวงเออนั่งล้อมวงกันกินข้าวคล้ายๆแบบไปปั้นข้าวแล้วนะ <laughs> ไปปั้นข้าวแล้วกินข้าวสามัคคีกันพี่น้อง
เสียหลายเลยอีดิงดิงบ่ได้กิน
<laughs> เอาแต่เค้กมาให้ลิงลิงมื้ออื่นนะ ลิงลิงยังลิงลิงกับน้องอ้นพี่น้องน้องอ้นนั่นรับแล้วเนาะมันได้กลายไว้ให้เพิ่นกินมื้อมาพี่น้องตอนนี้ก็มารุมมาตุ่มกันเขาวงเนาะกินข้าวสามัคคีไสอ่ะปอทุรัตเอบักอามเด้
อ่าไปเสร็จแล้ว
พากันเอิ้นเอิ้นมาแน่โทษซะมันแน่หันฮอดเวลาแล้วว่าสิมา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 เตรียมกินข้าวนำกันบัดนี้
จำหมูกระแจว
กินข้าวพี่น้องผู้มาน้ำลังไว้กินน้ำลังเนาะยังไอ้เพิงอากอยกับไอ้คำซีพี่น้องเพิ่นสิมา
เด็กก็
ตอนเด็กๆพู้นแหละแล้วก็ติเนาะติหมู่บ่าวสุขนั่นแหละพี่น้อง
เปลือกมันตัวนี้
ถ้าเพิ่นมาทีหลัง
ให้แกกุ้ง
อันนี้เป็นรอบอ่าทุ่มทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องก็เดิกเติบแล้วเนาะ
เอาไว้ ห้องเปลือกมัน
สำหรับผู้เฒ่าก็เล็กน้อยก็ว่าเดิกแล้วพี่น้อง
ไม่เห็นจะอร่อยเลย
อืม
มามามาปออยู่ไสล่ะกินโลดกินโลดกินโลดกินก่อนโลด
ลมเย็นเลย
ผู้ใดหิวก็กินก่อน
คือยามเกี่ยวเขานี่เนาะ
ลมหนาวมันพัดมาเลยเนาะปลายฝนต้นหนาวคือเขาว่าเนาะ
ลมหนาวเลยเดี๋ยวนี้
เอาจานมัน
เออ
คือยามเกี่ยวเขาแล้วเนาะ
เกิดดีแหละเอามาห่อ
นี่มาห้องละนี่ใส่ใส่น้ำกันกับนี่
มามาสาวหน่อยมา
ใส่นี่ก็ได้เออใส่น้ำกันเปลือกมันก็ได้
กินกินนั่งเขาโลดสิเขาเบื้องไรลัดลัดมา
มาเลยเด็กหน่อยสุดมาเด้อปีมันเรื่อง
อู้ขนาดเขาปูบักเหย้ายังค้นเกือบบ่พอกันเนาะความหลายเนาะ
พอเดี๋ยว
โทษใส่มันเบิ่ง
ตามเป็นวะล่ะจะมาป้อนนางมึงอย่านี่
โอเคโอเคมาเอาเดี๋ยวบอกถามเอา
ไอ้เพิ่ง มาพี่น้องวันนี้มากินข้าวสามัคคีนำกันเด้อเนาะยังบ่ทันครบคือสาวตีบน้องปลาพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ อาบน้ำก่อน
อันเข้าเมื่ออาบน้ำพี่น้องเจ้าหน่อยเข้ามาเนาะกินถ่าก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันอันนี้หลายอยู่อันที่ถาพร้อมกันคือสิเด็กกว่าคนสิมาครบเนาะ
คนละโต
ไปมาก่อนก็กินก่อนผู้เฒ่าก็เล็กน้อยเด้
เอากดใหญ่
ใช้บักดัดที่จะเห็นหลัง
ลัดลัดมายังน้องปอน้องอามเอเนาะจักหน่อยยังมาเขาย่างเมื่อบางหนึ่งเขามาถาไปถึงนะ
นี่คุณใส่
บ่ได้กินได้เสือบ่ได้กินจักเทื่อเขาเจ้าเลยเมื่อ
ใส่ลายจ้ะ
เราจะเตรียม
หาก็ได้กินแล้วนี่อันนี้เนี่ยพันอันนี้นี่พันหมูสามชั้นพี่น้องผู้ใดเคยผู้ใดเคยกินแน่
หมู
เอาเผื่อนี้มาเนี่ย
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
กินไปอย่างทิ้งเขา
ไม่ได้คน
เดี๋ยวจ้อยเอางัวลงมาแล้วบ่แต่อันน่ะกระดงยังบ่ลงมือนี่บ่
เมื่อวัน
เออ
แม่อ่ะอีก
จะบ่ได้ไปหาเห็ดปวกเขาดอบ่ทางเกะอำลาออกหลายหลาย
มันกำลังออก
เป็นนรงออกแบบลายแห้งดิ
บ้านเฮากำลังออก มือกูอยู่หันมันมันมันออกมือนี่เองขึ้นนี่เอง
อืมแซ่บเบ้อ
ปานจะกินเป็นอยู่บ่เออ
แจ่วเห็ดแซ่บเนาะ
สุดยอด
รสชาติพอดีกินได้
อร่อยมาก
ปาน
ไอ้แซงจะว่าจะบ่กินหมูสามชั้นจะได้กินแต่ปลา
มาละแม่มาละแม่
เอาน้อยๆห้องเปลือก
กิน อย่างมาอย่างมาเอมาเบิดทุกคนหั่น
เอาเอาไปห้องเปลือก
นี่กระปุกมันห่อเปลือก
มา
น้อยๆป้อนไป
อืมฟังกัน
ได้ได้
มันมีได้อย่างใดนะวะเนาะไม่สิจับตัวใด
บอกสาวก็ดุ
คนไหนเห็นแล้วเพราะว่าเมื่อเนาะ
แก้ตัวหน่อย
เมื่ออาบน้ำ
เขาไม่อาบน้ำเขาจะนอนเข้ามา
หอนให้เนาะ
อืม
เอากดนำเลย
<laughs> คำแสงว่าบ่สนไผแล้วจังว่านี่หิวข้าวแล้วคำแสงว่า
อ่อนอืม
พวกหมู่เฮามาอยู่สุดไกลแหน่เนาะ
<laughs>
เจ้าของไปเกาะเนาะ
อย่าจะนอนเข้ามาอ่ะ
เจ้าของวันเกิดอยู่ผู้เดียวเลย
เออ
เจ้าของวันเกิดนั่งเว้าอยู่พี่พี่น้องผู้ทางอยู่
เฮ็ดคือคนลายนี่แหละ
อืม
เห็นอยู่ที่เนาะ
นั่งผู้เดียว
เฮ็ดคือคนลายนี่แหละสุกเลย
เออจังน้อยจีบกับป้ามากอะที่นั่งฮัก
พอดีเลยพอหน้าพอดีบ่นี่
อืม
มีแต่ยังสิกินเป็นอีก
เอาใช้หนักไปเลย
โอ้เจ้าสิกินตัวใดเนาะ
เลย
อืม
แล้ว
ฮะ
ก็สิกินกุ้งก็สิกิน
นี่เด้อ ถวยใส่
จะจะกินหมูจะกินปลาเนาะ
ซีก็สิกินปลาเอ้า
อืม เลือกกินเลยมื้อกินน้ำเพีย
บ่กินใส่เขาบ่นี่
รูปเลย
เออบ่วงบ่ได้เอามาเนาะจ้ะ
เด่นเนี่ย
กินแล้วก็
เออเอาไปทัก
เอามา
ยาวต่อพี่น้องบัดนี้มื้อแลงเนี่ย
ทาง
เมื่อกี้นั่นก็คือยามเขาลาวเนาะซุกเนาะ
เอาน้อยๆได้
ข้อยสิถ่ายคลิปหลุดพวกนี้ก็ผู้ใดมาข้อยสิถ่ายลง
ยาเด้อกูบ่กิน
เอา
ช่องข้อย
บ่วงเอาไปผุนแน่เนาะ
น้องรัดว่าสิบ่กินเพราะว่าเขาสิมอบเพิ่นมื้อนี้
ฮะ
ข่อยเช่าเลยเด้อจะมอบข่อยจะพุ่นข่อยเพชรแหละ
บ่ มื้อนี้ต้องกินเด้อข้อยซื้อเบียร์มาบักหลายมัน
อ๋อ เฮ้ย
กินมื้อนี้โตหามื้ออื่นเลยเนาะ
มอบหมู่เฮ้ย
เออ กินมื้อนี้ก็ต่อบุญบ้านไอ้ดอนมื้ออื่น
ต่อบ่มื้ออื่นด้วย
ต่อบ้านไอ้ดอนมื้ออื่นน่ะก็ไปต่อปากเซมื้อฮื้อพี่น้อง
ที่สามสี่มื้อเรียนกัน
บุญ <laughs> เออ
จะว่าหายใจเลย
บ่ต้องหายใจไอ้คำแสงว่าคำแสงชอบแบบนี้
บอกเอามาเบิ่งอันนี้
ฮะมาเด้อพี่น้อง
อืม
มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าวันเกิดบ่าวสุกเด้
เออเนี่ยท่านอนุญาตอ่ะ
อืม
อมื้อนี้แซ่บ
แบบนี้ก็มีแบบเดียวเนาะ
ถึงน้ำหนึ่งแบบเดียว อยู่ใกล้กันเนาะบ่ได้โซกัน
อืมนอนตัวขาวบ่วนผ้าขาวเนาะ
กับว่าที่บ้านมันกินเป็น
มันก็นอนจะเริ่มอยู่
กินเป็นอยู่บ่ อืมจำไปแค่นะกินเป็นคือกัน
ถ้าปั้นกินเองเป็นหมอ
อืม
เขาเลยเอาถ้าถาอันนั้นจักหมูอ่ะ
ใครถามอ้ามบ่
อืมเอาเอา
มาอ้ามมาใช้บอกปอบอกเอพี่ใครเบิ่งไงบอกปอได้สะ
รู้เอาซะพักมันน่ะนะสิเนาะ
โทษใช่มันนิดหน่อยโทษแถวปอน่ะ
ก็หาเราบ่หับ ฮะ
ມັນຍ່າງເມືອບ້ານບາງໜຶ່ງ
จะนั่งอยู่ในอย่าง
คนร้ายมันบ่อยากอยู่
ເອີ ບໍ່ມັນພາໄປນອນມັນຫັ້ນນະ ມັນມື້ອື່ນເພິ່ນ ຊິແຂ່ງ ເຮືອພີ່ນ້ອງ ວ່າປ້ອເພິ່ນເປັນ ສີພາຍເຮືອເນາະ
บืนพายเหือเลย อืม ปอนพายเหือได้บืน
ພາຍເຮືອບ້ານໜອງດູ ເພິ່ນກໍເລີຍແບບວ່າ
ถามมาตัวคำ
ອັນ ເນາະແຕ່ຫົວຄ່ຳຢູ່ໄສເອີ້ນມັນມາດຽວ ນີ້ວ່າຊິ ມາຕອນນີ້ເດີ້ວ່າຊິ
มาอะไรแม่
อืมเอามาทางนี้พัก
ไปแล้ว
ບັກແຄະເດ້ສະອາມ
แค่คือสิเนาะเขาว่า
ເອີ ເອົາມັນນອນທີ່ໄຫນ
โทรหาบ่รับ
จะพายเหือคือกันบ่
ເອີ້ນກໍ ບໍ່ມາ
ไปในพายบ้านห้อง
ແຕ່ບັກ ປອກັບບັກ ອຸທິດ
โอ้ ก็ พอ
สองคน
ອືມ ອຸທິດກໍບໍ່ມາເນາະ ມັນບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນກຸ່ມບໍ່ ມັນຢູ່ໃນກຸ່ມຢູ່ຕິ
อยู่
ນີ້ລະ
มากับบ่ เออเออ
บักอีกไหม
ไอเอกกุ้ง
ชี้แล้วมา ทำเมื่ออันเดียวละเอิญบัก
โอ้เอาปอขามไปเอา
โอ้
ເອີ ແຕ່ວ່າຜົວຂ້າມແມວບໍ່ຈ້ະ
เออขอได้ยินเสียงเสีย
ເອີ ນອນກໍແມ່ນ
ไอ้เพิ่งเนี่ยค่ะ
ไอ้ถึงที่ใช้จะไหนถูกอ่ะ
ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນ້ອງປອ
กินหลายๆ
ເອົາລະກິນເຜົາໄປຫານອນ
หานอนหานอน
ເປີດເບຍກິນກໍໄດ້ຈັ່ງເມືອນອນ ເດິກໆຈັ່ງເມືອບາດດຽວ
แต่มันกินกันมันจะพายเรืออะไรอยู่
ໂອ້ ບ່າວຄຳ ສີກໍມາເນາະ
สบายดีพี่น้อง
ໂອ
ว่าสิบ่มาแล้วทางนั้นก็ตั้งวงกำลังตั้งวงเขาไอ้จันกำลังมา
້ ແມ່ນ ບໍ່ ເອີ ມາໄດ້ເຮີ້ຍ ນ້ອງນຸ່ງຮັກແພງກັນ
กำลังเห็ดอบอันกระดูกให้ไอ้ดอนแล้วแล้วก็มา
ອືມ ບໍ່ມາຄຽດສິບສາດ
สะเดียวก่อนพอแล้วสิบ
ไปนั้นอบเด้
ເອົາສິບ ສາດຈ້ະ
สะมันนับโพด
เนี่ยไว้แล้วก็มา
ເກີດຊາດໃດກໍຄຽດຄືເກົ່າວ່າຕິ ສາເຫດບໍ່ມາວັນເກີດ
จับหูจับแก้มกันแน่วันนี้เนาะ
ข้าวแห้งบ่
ກິນ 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 ກິນ
เด้เขาพูดเด้
เอาว่าเลิกกัน
ดีบางบางบางชุ่มคำนี่
ดีเลย
ກິນໄໝປອ ກິນໄໝ ຜູ້ໃດຢາກກິນເຂົ້າໜຽວກໍມີຢູ່ເດີ້
นี่สิสู้ทางแกงได้กันกัน
ແຊບ ບໍ່ນ້ຳ ຂີງ
แสบแห้งมัน
ຫຼານຂ້ອຍເພິ່ນມາຜູ້ດຽວເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມານຳ <laughs> ບຸນບ້ານເພິ່ນແລ້ວມື້ອື່ນ
อื่นใช้ปานไปบ้านเพิ่นต่อ
ຄືຊິ ຖືກໃຈນ້ຳຂີງຢູ່ດອກເນາະກັບນ້ອງນິວ ແຊບບ້ານມັກຢູ່ບໍ່ ແຊບບໍ່
กินแต่อันนี้จ้ะประมาณพอดี
ອືມ
มื้ออื่นข่อยบ่ได้อยู่ไรไป
ปลา มันนัวกว่า
ไปบุญกับเอื้อยคิง
ເອີເອີ ໄປໂລດໄປໂລດ ເບິ່ງນະເດີ້ ຢ່າໄປລົງນ້ຳ ເດີ້
มามาจะเป็นอะไรน่ะ
ອືມ
โฮมจะกู้เขายุผม
อยู่ไกลน้ำเด้อระวังตกน้ำเด้อ
ດຽວພີ່ ນ້ອງພາ ກັນກິນກັບອ້າຍ
เดี๋ยวว่า
เขาตั้งใจได้เด้ออยู่บ้าน
ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍພໍ່ແມ່ ຄອບຄົວ ແລ້ວກໍ ໝູ່ ນຳຍັງ ສາວຕີບ ສາວອາ ເອີ ຍັງສາວຕີບກັບນ້ອງປາ
โอ้เขาบอกอยู่คนตกกู้ผมเขาเด้อ อืม
ເຮົາຈົ່ງໄວ້ຢູ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງ
เน่าอีกเน่าอีกรอบสอง
ເພິ່ນ ເມືອ
เออ
ตก
ອາບ
กินข้าวเลย
นะว่ะคนมาปั่นเขาเขาไปปั่นบ่
ເມືອ ອາບນ້ຳ
กลับเมื่อคืนนี้
บ่ปั่นครับ
หาคนแม่
ผมไปยืนทางหลังบ่าวสุกไว้
สุขภาพเข้มแข็งลำด้วย
อ้าวบ่ได้ดาว
หาเงินหาทองได้
สาธุ
ที่สำคัญก็คือ ขอให้มีแฟนเด้อ
ฮากะหูได้ว่าซื้อซื้อแท้บ่แนวเลยเนี่ย
ปั๊บบักตื้อ
ฮากะหูได้ซื้อแท้บ่แนว
นิ้วพี่นิ้ว
อ้าว
อยากได้แต่พรตัวนี้แหละ
อยู่ข้างในนี่ พี่ป้า
ไอ้แฟน
พอดทุก
เรื่อง
พอด
ได้มีแฟนคือหมู่นี่แหละ
พอดหยังพอดพอดทุกค่อยเสียก็บ่
ฮ่าฮ่ามันมียังให้ดึงฮะ
ขอบใจด้วยสาวหน่อยโอ้มีแนวให้ดึงวะนี่
เออ
ผมมีเงินดอกมึงไม่ต้องคิด
บ่มี
แต่พังกูซื้อเค้กก็พอแห้งเลย
มันแห้งถูกแห้งยากอยู่มันสิใช้เงินได้จังได
เออเนาะ
อืม
บ่สุก
ช่วงนี้แห้งกรอบ
แล้วพังกูใส่น้ำมันรถมากพอแห้งเลย
เออแล้วเดี๋ยว เอ้ยหมู่มาก็ดีใจเลยเด้อพี่น้องเด้อได้เค้กก่อนหนึงเขาก็ดีใจแล้วเนาะหมู่มาดินมายามกันอบอุ่นนะพี่น้องหมู่มาหากันจักเทื่อมันห่างไกลกันนะเด้
แมน ครบหอบจักปีเกาะเสาหาเนาะ
อ ครบรอบเก้าหาปีแล้วพี่น้องขอบใจเด้อเค้กสาวหน่อย
เครื่องคน
โอ้พอดีเบญจเพสเลยเนาะ
เค
เป่ากัน
กำลังกินข้าวแล้วเนาะพี่น้องก็เลยไผ่ Bao souk เพิ่นเป่าเค้กก่อนซะ
ตบแม
เอ
ตบมาซ้ำเซย
่
๊
ไปไปเอามีดไปปาด
แต่ป้านอยากแต่ว่าอุ้ยถ่ายรูป
เออ
ปาด
ก่อน
โอ้
จังยาก
ถ่าย
ถ่ายรูปกัน
บ่ยากมันจะตุ้ย
รูปก่อน
ยังกินเนาะ
เอาเลย
จังกิน
มือมันจกเห็นบ่มืออีปาดจกเห็นบ่หอยมือได้ได้สนเบิ่งนี่
ใส่ แต่ก็นี่
ของคอยของน้องลา
อันนี้ของเอือลาดโอ้ยคือใส่บะฮัมเนาะไอ้เนี่ยอันนี้
แค่ทีทำไงนึงเนาะ
เออระวังโคมนะเด้อ
ทางหลัง
โอ
อันนี้เค้กไผ่ตัวนี้
้ขอบใจเด้ ออันนี้เค้กเอื้อยลาดพี่น้อง
โอ้เค้กบาวอามพี่น้อง
ขอบใจได้หลาย
อันนี้แน่บานนึง
อันนั้น
บาดซุก
โอ้ยมือนี่ได้เค้กหลายกว่าคูปีเด้อเออ
จะคือได้เค้กไว้ก่อนเถอะ มันสิกิน
เวลา เวลาก็ซื้อให้สาวน้อยก็ซื้อให้
ปาด
อ่าเด็กน้อยทีมงานก็ซื้อให้น้องอามน้องเอ
ทีนี้ไม่ได้ซื้อเค้กเองกันเนาะ
เบิ้งสิเป่าสาถูกของหาหอดหนึ่งแสนซับไปไว้เด้อเบิดทุกคนนี่แหละเนาะในทีมงานเนาะ
สาธุ
จะให้เงียบจะมาซุกปีนี้
หอมกินยังไง
แปดพันนี่ที่จะคือว่า
เค้ก เค้กเค้กอิหยังว่าคือมินตุตุ บ่
อันนี้ของไผของอามบ่
อุ้ยเป็นตาหักไว้เค้กตัวนี้
เค้กบูดเด้อ
ขอบใจเด้อของน้องอามกับของอ่าน้องเอเนาะขอบใจได้หลาย้
จะยิงจะยาม โอ
สาธุโอ้ยเค้กจะมันหลาย
อธิษฐานได้ได้ได้ขอนะเฮ้ยเนาะ
อือ เค้กตัวนี้งามอ่ะ งามเบิดสุเค้กอะไรงามคนละแบบ
ใส่
เอาเรียนกันปี
เออของมึงตีคือบ่เอามาซะ
เออ เออ
สายปาน
ไม่แซงพอละ
อยู่หัน
สายปานว่าเค้กมันนี่มีแต่ตัวบูด
ขอสิถ่ายรูปไป
เพราะว่าคนสิทายมาเลย
เออนั่นบ่ถ่ายมาเลย
เมื่อคนสิไปเอามา
สุกเบายามได้
ไปบ้านเอามา
อันนี้ของบาวติขอบใจบาวติเด้อ ทางบ้านหน้าผู้ละเอาเป็นสื่อเค้กให้เขาเนาะ
เออ ฮะ ผัดเค้กเอาเบิร์ดอะไรอยู่ค่ะเอาสาย
นี่เค้ก น่าอร่อยมาก
นี่มันสอน
ปาน
อันนี้ของเอือลาดพี่น้องของสาวน้อยปาดแล้ว
กันอยู่
น้องสนอยไปตะเสีย
อันนี้ของน้องอาร์มกับน้องเอเนาะ
เคยเห็นเจ้ามักใส่แว่นเขาก็ได้สืบใส่แว่นเจ้า
เออ แต่ว่าใส่โบเนี่ยบ่อยากคือปานใด
เป็นตาหักเนาะ ดูนาใช่ยังจ้ะ
มันจะออกซาวน้อยนึงนะ
บอก
ใส่โบ
ดูนาว่าโบสิเนาะ
เออบ่เอาโบได้เฮ้ย
ขอขอเสียงตัวหันน้ำนี้เด้อ อ้าว ขอบคุณค่ะ
มีถาดเอามันถาด
พี่หาเค้ก
อ้าวมาอยู่ตั้งหนาคุณอ้ามพิเศษนะ
อะโก้ยเค้กอะไรเนี่ย
เอารัดผมแล้วก็ใส่แว่นเนี่ยสินะ
โอ้ยคือกี่ละไอ้ครับแต่
ก็เจ้าเหรอคือบอกผมบอกผม
โอ้ยกี่ได้
รัดแขวนะ
พี่น้องเอ๋ย
อันนี้ผมย้องย้องแล้วก็ใส่เป็นตาแล้วก็รัดเขียว สาวสีเป็นคนสั่งก็จะเห็นไหพี่น้อง
เค้กม้วนเนี่ยตีอีก
เมนเค้กข่อยก็ใส่ว่าซุกอินดี้
ปลาดิ จะเป็นกี่ละไอ้ครับ
เค้ก นี่หันเค้กข่อยน้องอาน้องปลาอยู่น้ำกัน
เอ้ยอะไรเขาไปสะ
อันนี้เค้ก
ของลุงต่อ
พี่ต่อ
โอ้ ของลุงต่อกับพี่เซอเนาะ
แม่พี่น้องอ่าสุขสันต์วันเกิดเด้
ขอบคุณลุงต่อเด้ อ
ฉันสิกินเนาะเค้กมานี่เค้กเต็มอยู่นะ
อขอให้รวยๆปัง
ขอบใจเด้
ขอให้
อ
ปังปังๆเงินคำได้มาเนาะเด็กกะฮอแซนสลับบ๊ายบาย
สาธุ
ๆให้ไรเมียน้องเขาไว้ๆเมทาอยู่
เออ ขอให้ทุกคนดังๆปังๆคือกันเด้อเบิดทุกคนในทีมงานอินดี้พี่น้อง ขอบใจได้หลาย ขอบใจลุงต่อเด้อขอบคุณพ่อเฒ่าต่อ <laughs> ที่ซื้อเค้กให้เนาะขอบใจได้หลาย
ไปเลย
เอาเป่าเลยเนาะ
ถูเขียวอยู่บ่
ปลาแห้งซื้อมึงนะฮะ
โอ้
ทบมือซ้ำใจ
ตั้งใจไว้
ขอบใจเด้อ
สังเกตว่าอุ้ยมันมีหยังอยู่ในเค้กว่ะจ้ะ
อุ้ยมึงสิใส่เงินให้กูสู
ตรวจสอบเบิ่ง เออตรวจสอบ กูบ่มีเงินหรอกซุปแต่ว่าเอียมันคือมี
พูด
น้องน้องดึง
โบบอกกูซะ
อุ้ยกูว่า
บ่ค่ะ
ไอ
มีเงินแต่แท้อุ้ยมีเงินเลย
เชื่อได้ค่ะ
อุ้ยมึงใส่เท่าไหร่ บอ
ไปหาเลย มันต้องดีใจ
เอ อได้เงินเลยเว้ย
จังไหนกับความมาก
สมพ่อไอ้ดอกอย่าเว้ยเฮ้ยมีเงินละลิ
เย้ มีเงินนะค่ะ
โอ้ยอย่าจะเด้อเอ้ย
ว่าของข่อยทางไหนดีกว่า
กูบ่ทันได้ถ่ายหูเฮ้ยถ่ายก่อนบ่จังดึง
โทรศัพท์ค่ะ
มาถ่ายวิดีโอหายก่อนดึง
ผมเจ้าชายเครื่อง
เออถ่ายเอาดึงเด้อดึงเด้อ
ถ่ายบักซุป
ดูพี่ดูพี่ดูพี่สิ
เอามามามา เด้อพี่น้องเอ
เค้ก มันกำลังได้เจ็ดนาทีเอง
อโอ้ใบห้าสิบเว้ยโอ้โหเอามึงถือตี้มึงถือตี้
ปาด
อ่าพี่น้องขอบใจเด้อสาวตีบน้องอาน้องปลาอุ้ยทีมงานคอยทำตะหักอะไร พี่น้องเอ้ยข่อยมักมักเลยนี่ เอาเขาให้ข่อยสุปีแล้วเด้อเออเออ
จุ๊บปวดจุ๊บปวดนะตี้
แบบมีแต่แบบว่ามีแต่ของพิเศษเนาะทุกเออแบบว่ามีให้รุ่นตลอดนะ
เออมีแต่ของพิเศษสุปีพี่น้องเออ
เอาเถอะวะ
ห้อยขึ้นยากเหรอมันเป็นละบ่สู
โอ้จะเออ
ย่านเป็นละ นี่
คืออยู่นี่
แล้วบอกว่าจะเถื่อพี่น้องเอ้ยดีใจเด้ชูบ่สุดอีกแล้ว
โอ้
อู้ชูทุกเงินหลายแท้
เฮ็ดพิเศษให้คู่จิ้นพี่น้อง
ชูเอาเงินมาแต่ไส
มาแจว
คือจังคือว่าชูบ่มีเงินโอ้โอ้เบิดแล้วพี่น้อง
โอ้
เอ้ยของปุ๊บไปเลย
ได้ยักแสนเนาะ ล้านหนึ่ง
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นี่
หนึ่งล้านกีบ
โอ้
จับเองนะ
หนึ่งล้านบู
เด้
ขอบใจเด้อน้องปลาขอบใจสาวตีบเด้อขอบใจน้องอาโปเด้อ
รักเลย
น้ำตาสิไหล
ว้ายครบก็เลยอยู่มาก็ได้
เขาไปเฮ็ดไห้ก็สิไปน้ำพี่น้องก็อยากไปน้ำเพราะว่าตัวยังกะแล้วน้องบอก
ขอบใจเด้ อโอ้ยดีใจเด้อพี่
เข้ามากะไล่
เมื่อ
น้อง
ไล่คนเนาะพี่น้องเนาะ
ก่อนซะ
กินหอดอีอาเนาะ
กันมา
แม่นสะอาดมาบ่ได้ค่ะ
กินหอดได้ค่ะแต่กินพี่น้อง
อันนี้อยู่ดังสุด
ขาควาย อุ้ยไห้
ดีใจเนาะ
ดีใจจนไห้
มันให้มันดีใจเลยฮะ ไม่เจ็บ
ก็จะหายน้ำนะซุก
บ่มันบ่ให้ดีใจมันให้บ่คือให้น้อยแท้เนาะ
ไห้ที่หอดยาแล้วไห้ดีใจ
อีแม่ก็สิหายน้ำ หัวก็จะสิหายน้ำแหละ
ไห้ดีใจว่าไม่ไห้
ดีใจเห็นแล้วตื่นตันเนาะ
ไห้ที่ทอดน้องอาแหละก็ตื่นเต้นตื่นใจนะพี่น้อง
กินหอดขาแตะสาวอาโปเนาะ
กูก็บ่ให้นำเลย
ดีใจพี่น้องเราสุขดีใจแฮงไปเฮาพากันมาถ่ายรูปเนาะ
มันให้บ่มันดีใจนะเทพมันบ่ดีใจเงินน้อยโพดดิ
เออว่าอยู่
เงินมันหน่อยได้ ไม่ให้
คุณใจฟันหัวขวัญ เซอร์ไพรส์ Bao souk สำเร็จพี่น้อง
ขอบใจเด้อพี่น้อง
เอฟ ซี สาวตี
ดีใจหลาย
ไปพอเนี่ย Bao souk ในเด้อ
อันนั้น ยังวะ อยากจะน้อง
คิดว่าเจ้าอา
อยากแต่ไอ้สู้หูเนาะ
บ่มันต้องมีเสียงอีอานะเลยตอนนี้มันจะม่วน
ก็เดี๋ยว
บ่ได้โทรให้อีอาเนาะ
ประเทศงาน
โอ้
หายน้ำไปเมื่อ
เฮ็ดเบาหน้าตามันกี่ได้มันมีเงินตั้งมูลค่าละ
เออนะ มีดูมีเงินเนาะ
น้องปลาถือเค้กสองขางมาไปอีตัวว่ามันเค้กซ้ำหมดบา
อะไร เฮ็ดมือเดียวจะยังเห็ดทัน
เขาไปสร้างตอนตอนไปสิบโมง
ฮันเด้เขาก็ถือว่าเขาเฮ็ดไปเขาสามโมงได้บอกว่าเออไล่ไล่ไล่ค่ะ
ชั่วโมงนึงก็ได้เอาก็เห็น
บ่ยากเนาะมันเขาแบบเงินเขาก็ใส่กล่องเนาะ
มันก็บ่ได้ยากหรอกเนาะคันได้แบบนี้
เค้กลายเอลีเลียนชนะ
แล้วก่อนวะประมาณหกเจ็ดก่อนหอดบ่
เอาโลเอาโล
กำลังทางนั้นทากินอยู่แล้วค่ะ
ร่วมเบิดพอดีหกก่อน
ตอนยุ้ยกูทากินเค้กเลยแล้ววะ
ตัวนี้ก็เออตัวนี้
ตัวนึงตัวนี้เอาไปใบตู้เย็นอันนี้เลยตัวนี้
เออตัวนี้ก็เอาเมื่อให้เพื่อนหรือยุ้ยกับเพื่อนมึงเอาไปเมื่อแบ่งกัน
แบ่งกันก็ได้ซ่อง
เขาไปตัดเอาเองเขา
ปลาบ้าก็ได้
ป้ากับ
เนี่ยพี่น้อง
น้องเค้กสาวตีเพชรให้บ่าวสุก
จะไรย่อไปพูดบ่
คือคักเนาะ
ที่ไหนคน
เอา
ขอบใจทีมงานทุกคนขอบใจสาวตีขอบใจน้องปลาแล้วก็ ขอบใจน้องอาโปเด้อพี่น้องเอ้ยดีใจหลายจนจนน้ำตาแตก
ปีกาย
ดีใจจนน้ำตาแตกพี่น้องเอ้ย
เอาสอดอกไม้ให้ Bao souk เนาะพี่น้อง
ปีไหนยังแบบบ่ดีใจแบบซ้ำนี่เนาะ
ปีนั้นก็เมาแน่
แบบว่าทั้งดีใจทั้งแบบคิดฮอดแต่ข้าวตะกี้พี่น้อง คิดว่าหมู่สิมาเซอร์ไพรส์เนาะ
ม่วนกว่านี้นะ
เออ
ข่อยก็สะอาดกับเฮ็ด เค้กใส่นี่นึงคือกันจะว่าหาเซน
เออตอนทำอีทเนาะสามปีแล้วพี่น้อง ปีทำอีทเพิ่นก็เฮ็ดเงินแนวนี้ ปีที่สองเพิ่นก็เซอร์ไพรส์ช่อดอกไม้ ปีนี้เพิ่นก็เซอร์ไพรส์เงินเนาะพี่น้อง
บอกก็น้องปลา
ตื่นเต้น วันเกิดปีนี้ก็ขอบคุณอีแม่เนาะขอบใจอีแม่เด้อที่เบ่งข่อยออกมาเมื่อยว่าแม่เบ่งข่อย
หัวใหญ่
บอก อีแม่ว่า ออกลูกหันบ่าวสุกออกยากกูหมู่พี่น้อง เห็นบอกคนออกยากเป็นคนเลี้ยงเจ้าเห็นบอก
เออ
เออ
ไผสิบ่ดี
โอ้ยข่อยแล้วเนาะเออ เออ
อวยพรมันเกิดขอให้มีความสุขเด้อลูกเอ้ย
อืม
มีความสุขความเจริญมีผู้หักผู้หอมให้เจริญรุ่งเรื่องเมื่อหนาขอบใจ
แต่ป้าน้ำคิงมาอวยพร ให้บ่าวแน่ไว้
เบิดสุขุสุคนเด้อ เอฟ ซี ที่สนับสนุนซัพพอร์ตบ่าวสุก
น้องสิถ่ายคลิปเออถ่ายรูปโอเค
พร้อมด้วยทีมงานลูกทุกคนแม่ก็ฮักเบิดสี่คนเด้อลูกอวยพรวันเกิดให้บ่าวสุก
ขอบใจเด้อขอบคุณเด้ อ เอาเอาเอา มาอวยมาอวยมาสายปานก่อนเอาน้ำขิงก่อนก็ได้ไปคุณยาย
อ่ะอ่ะอวยพร อวยพรให้
น้ำขิงสิอวยพรจังไร
ขอให้อาสุขอยู่ดีมีแห้ง
อืม
ร่างกายแข็งแรง
เออ
เฒ่าไปสิล้างก้นล้างขี้ให้เด้อ
เออหลานก็ว่าอีนี้บ่ปัจจุบันทึกขอบ่บ่เอ้ยปัจจุบันทึกคลิปนี้ไว้เด้อเฒ่าไปล้างก้นล้างขี้ให้ข่อยเด้อ
ว่ามันสิว่าอีหยังเขาไป
มามาสายปานมาอวยพรให้บ่าวมาแบบนี้มา
ไผมาบอกแนวนี้มันคือเว้าถูกต้องแท้บ่าอีนี่
อุ้ยคือว่าเขินเนี่ยหน่อยมามามา
มามาลูกมามาอวยพรให้นะบ่าวมา
โอ้ยมาอวยมาอวยเอาจังไรก็ได้อยู่ดีมีแห้งก็ได้มา
เอาเว้าแนวใดก็ได้
เอา
สิล้างก้นล้างขี้ให้เด้อ
เพื่อว่าเขินคือเป็นแนวนะ
เขิน
แบบอาซุกมียังอาซุกซื้อมาให้เด้อค่ะ
มามามา
เออมามาลูกมา
เออเอาสุกแห่งหักแล้วหักลานเนาะ
มามาอวยพรให้นะบ่าว อืม
เดี๋ยวคิงไหลสุดเจ้ายิงหย่อนนะบ่าวสุกแล้วตะกี้เนาะเออจะบ่าวสุกซื้อมาให้
เซเซเซ
ได้มาเนี่ยได้สู้ได้มาได้
อืมเขินในสายป่าน
สายปานเขินนะพี่น้องอันนี้มาอวยพรให้เอาบ่าวสุกได้มา
มาหนูมามาอวยพร
บ่าวสุกสิจบคลิปเดี๋ยวนี้มา
ตัวมาสิค่ะ
เอาสุกสิจบคลิป
มามามา
โอ้คนเก่งโอ้เจ้าเขินบ่ลูกบ่
พี่ว่าข้างหลังเอาบ่าวสุกขึ้นมา
ไป
เออมาอวยพรให้หน่อยมามา
อ้าวเหยียบเค้กนะ
มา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 
เอาพูนไปทางไหนไปเถอะ
โอ้ยสายป่านสิมาอวยพรให้บ่าวสุกเลยเลยพี่น้องพี่พี่ปิ้นมามาทางนี้
อ่ะเอาเอา
อวยพรให้บ่าวสุกแน่ตีให้บ่าวสุกเจริญรุ่งเรืองแน่ตีมามามาเอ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 าหนึ่งสองสามสายป่านสิอวยพร
ขอให้ว่าสุขมีความสุขและก็อยู่ดีมีแรงเฒ่าไปแล้วก็สิล้างขี้ให้
โอ้โหขอบใจเด้อแต่สิล่างขี่ให้บ่าวอีหลีบ่
เออ โอ
อีหลี้ใดโอ้ยมันใหญ่เด้ออีอีตาอันนี้คือเฒ่าแถปัจจุบันเนาะเออ
จื้อไว้เลยเลย
เออนะ
เออจุ๊บเอาเอาจุ๊บแล้วเบาเนี่ย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเอา
จุ๊บจุ๊บ
ว้ายเอาน้ำขิงมาจุ๊บมาสิปิดนี่
จุ๊บ ทิ้ง
ปิดคลิปก่อนว้ายโอ้ย
เออ มี
มันล้านหักระบ่าวหักอ้าวพี่น้องจุ๊บเบิ้งหมอนี่จุ๊บเบิ้ง ไปพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิได้เบิดเพียงสมีเด้อสำหรับบรรยากาศการอ่า
เขาเป็นม้าหมอนี่เป็น
ฉลองวันเกิดครบรอบยี่สิบห้าปีเนาะพี่น้องโอ้ยลบไปนะ
มันน่ะเขาเป็นม้าเขาบ่ได้เป็นคน
ก็ขอบใจหมู่เพื่อนที่มาทุกคนเนาะ
ม้าอาหาร
ขอบใจทุกคน
ม้าสี่หาเขาบ่ได้เป็นคนเขาเป็นม้า
ทุกๆคนนะเนาะพี่น้องในมื้อนี้
จะสิไปนอนนะบ่
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สองบาสุกนะเด้อบ๊ายบายเด้อพี่น้อง
ไป ให้ตั้งขึ้นไป
โอ้ยเย็นเบี้ยน้ำก้า
โอ้ผู้ใดได้เนาะมาเนาะ
สบายดี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพิงอาก้อยเด้อจ้า
โอ้ยคิดว่าสิบ่มา ส่งบ่าวสุก
ท้ายแล้วเลยอันดอบให้หายแน่
เออ
แบ่งกันเอา
บ่ถ้ามีคนคิดว่าเจ้าสิบ่มาข้อยสิเครียดเจ้า
บ่มาจังใด
ข้อยสิเครียดเจ้าตลอดไป
ไอายมาตอนน่ะ ครั้งแรกที่ได้ฮู้จักกับเจ้าอายก็มาอยู่นะ
เออเจ้ามาซื้อเนาะตอนน่ะเนาะ
เขาได้พาบักแซงมาเด้
ตะกี้เนาะ
มา
อ่าถ้าอีกครั้งแรกมีแต่แอกอยว่าครับแซงแต่ข้าวตะกี้เนาะ
เข้าใจครับ ตอนนั้นเนาะ
บักซุกกันครับบักซุก
ไม่ได้เจ้าจะต้องห่วงบาทเนี่ยฮู้จักกันแล้วเนาะ จนสิที่
ภาพบังชุกตัวนั้น โอ้มแขวแขวบ่ออกมาเนาะเนาะ หลายเร็วสุดคิดว่ามัน
มันก็เป็นคนเนาะ
คิดว่ามันสิพ่อเบิ่งแน่สิป้านนี่
โอ้
นะหูบางได้นี่ได้
หูดีกันดี
Happy birthday มันได้เฮ็ดซะแวะอยู่ใส่แวะ จะจือออก
ก่อนจะเข้าเควสเสือไม่ไหมเดี๋ยวเขาเอาเสือไปแห่เจ้าแต่กะตอนตะกี้ฮักกันฮักกันเนาะ
ว่านชื่อนี่ไอ้ให้น้องฮักอีเซโน่เดี๋ยวเขาอยากได้แห้ง
โอ้
เอาให้เขา
เขาเอาไปเลยบ่
อันเขาไปเหลือกสุดในตลาดเห็นบ่เสือบักชุกอะเขาขี่รถกายอะ
เออ
เขาขี่เขาในตลาดอะอ้าวเขาคืออยู่นี่ หมู่วักนะบ่นี่แม่นอีหลี
เออ
ลูกน้องมันพัวเอื้อยเจ้าแหละ
เออ
เสือครอบครัวคนอินเดียได้เบอร์
เออเสือสี
ของข่อย
อ่ะสีตับหมูเหรอบ่
แม่นแม่น
เออเออเออ
เขาว่าหอดผู้เชย
วันนี้เราไล่ของฝากด้วยพี่น้องจากใครเนี่ย โอ้ นี่งามปานนี่เนาะโอ้สาวริต้าก็มาพี่น้อง
สบายดี พี เจ ศูนย์สี่
โอ้กูเสียจนกูเสียจนเมื่อยฮะเอ้ย
สบายดีทุกคน
ดีได้พี่น้องมื้อนะเฮาถ่ายคลิปโบสสาวอริตะเนาะ มื้อนะเพิ่นก็ได้ห้องสำเนาะแต่เสียดายไว้หอบใหม่เนาะ
เอาใหม่
หอบใหม่จังไปเอาใหม่
ตื่นเต้น
ยังไงเพิ่น
ได้แห้งอยู่ตอน
เสียดายเนาะ
แต่ว่าเพิ่นตื่นเต้นแห้งกับบ่ติดอกไผบ่ยืนอยู่หากับ
โอ้ย
ที่แท้
ในขนาดเขาออกกระดานนี่เพิ่งคิดเบิ่งเขาออกกระดานเขายังสั่นเออ ออกในโรงเรียน
เขาอ่าน
เออ
ไปกระดานเขายังโดด
ขย้อนได้ไปอยู่ในเวทีแบบใหญ่เนาะ
ตื่นเต้นเพิ่นก็ดีใจ
บ่จักผู้ใหญ่บ่จักอันนี้เนาะ
แม่
ใจมันบ่เต้นตุกตักตุกตักอยู่บ่
โอ้ยเหือมือนี่แตกเหือมือเหือตีนนี่สิให้ว่า
ทั้งยิ้มตลอดเนาะ
แม่นยิ้มจนปากไปเด้อ
เออเขาว่า
ปากสั่นเอ้า
กูว่าอยู่กูสงสัยอยู่ว่านางงามเป็นจังเขา
ว่า
เขายิ้มแน่นอนเขาบ่เมื่อยบ่เนาะคิดว่าเนาะข้อยคิดว่า
ว่าอลิต้าไปยังบอกผิดบ่กันยิ้มเฉย
คือแค่ยันบ่งามบ่นางงาม
อ่าถ้าจะยิ้มตลอดเวลาเลย
ครอบครัว แล้ว
คือคนเมากาวดิวะ
อันตอนตอนเริ่มนะภาพไปผ่าอันตลก
เออคอยให้ตลกเนาะ
เออ
ไอ้อันนั้นเลิกเรื่องพาแล้วเอาไปผ่า
สาวอันเบอร์อันนั้นก็คืออันสาวอันเบเบชื่อหยังก็แอปเบลฮะแล้วก็
เจ็บ
โอ้ยเจ็บนะเออ
เออแล้วตื่นเต้นนะเนาะ
ตื่นเต้นนั่นแหละเขาผ่านมาเลยในซองเวทีอะพวกนั้น
เออเออเออ
เขาผ่านเลย
แข่งกับคนที่มีประสบการณ์
เขาเปลี่ยนกันห้องเลย
อืม แม่นนั่นแหละไว้หอบนาไว้หอบนาเนาะเอาไปไม่อีก
มิสแกรนด์สวรรณเขต
มิสแกรนด์สวรรณเขต
ที่ส่งต่ออยู่อ่ะ
เมื่อยพี่น้อง
เออเขาเจ้าตั้งใจกับส่งเว้ยคันว่าขึ้นไปแล้วตื่นเต้นคือเก่าบ่เอาเลยเว้ย จังสิขึ้นไปงาน
อันนี้บรรยากาศมื้อนี้อบอุ่นเด้อพี่น้องไอ้กับน้องมาเบิดทุกคนเนาะ ดีใจหลายพี่น้องมาครบหน้าครบตากันเนาะ
กูก็จะหูจักหมดแหละ
ดีใจหลายดีใจหลายม่วนม่วนมื้อนี้ม่วนแน่นอน
เขาก็จะสิ
มาอยู่น้ำเฮาเนาะ มันก็มา Happy Birthday ได้ก็ได้ตี